เอา เดี๋ยวมาดูช่างชาญเจาะ ใส่น็อตนะ ใส่น็อต เดี๋ยวมันจะหลวม เดี๋ยวมัน อันนั้นมันเป็นน็อตเกลียวซ้ายหรือเกลียวขวา
เกลียวซ้าย
เกลียวซ้าย ไอ้น็อตใหญ่นะเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะ ต้องหาไอ้สว่านที่มีดอกจันดอกจำปาขันสักตัวหนึ่งเนี่ย แบบนี้ไว้เจาะเหล็กบางๆ
นี่ไม่ได้เลย แบบนั้นนะ
ตุ๊กตาสองตัว
ทุบอย่างเดียวอะ
อันนี้ วินเบอร์ 8 8 นิ้ว
ทะลุเลยดิ แล้วมันติดไอ้นั่นเนี่ย
ถอย รู้นั่นแหละได้แล้ว ใส่น็อตเบอร์อะไรแบ็ค14เหรอ
แล้วดอกจำปานี่คือเป็นอะไรตัวนี้เลย
12เอาน็อตมาใส่ เนี่ยไฟวิน โอ้ขัดเรียบร้อย เนี่ย คลาดมันจะอยู่ประมาณนี้คลาดมันเล็กเนี่ย เอาไปสวมเลยปั๊บ มีล็อกของมันอยู่ นี่ สวมไปเลย ไม่มีนี่ว่า สวมไปก็น่าจะพอดี แท่น อุปกรณ์ไฟ รอบรถเลยนี่นี่ก็ไฟนะเนี่ย ไฟ จะมีใต้ท้องด้วย ใต้ท้องรถข้างหลังข้างหน้า เต็มไปหมด หน้าวิเบียตราตัว บอตัว วิเกิดเบียด นี่กระทะเจ็บมันรถเลย นี่เรียบร้อย ประมาณนี้เดี๋ยวจะทำสีให้ เดี๋ยวจะพ่นสีให้ครับ ช่างสีแอบไปนอนไหนวะ ช่างสีเปิดตดีนะ ไปบ้านแล้วเหรอ พันทำไม พันทำไม
ถามมาว่าพันทำไม
พันทำไม ถามเองเนี่ยพันทำไม
อาพันทำไมอ่ะ
พันพ่นสี
จะถาม
ฮะ
พ่นสี
พ่นสีเพิ่ม พ่นสีตัวไหน สีอะไร
สีแดง
จะดีเหรอ เอาช่างไฟเนี่ยช่างไฟกำลังทำงานอยู่ ติดไฟ ไฟดี ไฟท้ายไฟเลี้ยว แล้วมีไฟเกียร์ถอยด้วยเนี่ย ไฟดี อ๋อมีแต่คนดุมสีแดงดุมพ้นแล้วสีแดง เอาคนละสีได้ไหมแก้ม ฮะ
คุยกันนี่แหละ
สีเหมือนกัน
คุยด้วยกันนี่แหละ
สีเดียวกันเลย มาแพ็ก เอาไฟวินมา ได้ยัง
ฮะ
เอาไฟวินมาใส่ เดี๋ยว จะใส่ให้ดูครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตัดมาเสร็จก็ใส่แผ่นคลัตช์นะ ไหนแท่นใส่แผ่นคลัตช์ล่ะ หรือไม่ต้องใส่แท่น เมื่อก่อนมันจะมีแท่นของมันนะแท่นไว้ทำไฟวินโดยเฉพาะเลยอะ แพ็คมันมีแท่นอยู่นะ
ฮะอย่างนี้
มันเป็นกระทะ อยู่ไหน
หากระทะวาง
นี่ครับจาน สมบูรณ์แบบ แจ่มเลย เดี๋ยวใส่แผ่นคลัตช์แล้วก็ฝานี้เนี่ย ล็อกมันนะ ล็อกนี่ ปึ๊บ ล็อกไหนอ่ะ นี่แพ็ค ล็อก ไม่ใช่
นี่ลงล่าง ใช่ไหม
เอา เออนั่นแหละ
น็อต
หืม จานประเสริฐ
อ่า
จานประเสริฐ
เอาไว้หกเหลี่ยมไหม
น็อตหกเหลี่ยมเหรอ
อืม
เฮ้ยเขาง่ายจังวะแพ็ค
โอ้
โอ้ยแม่นจังวะแพ็ค
มืดแล้ว
เอา
เดี๋ยว ต้นขึ้นแม่นขึ้นอีกนะแต่ฉัน
นี่โอ้ยพอดีเลยเนี่ย
มันยังแห้งไม่สนิทนะระวัง
จับอีกดิลองขยับดูหน่อย
สุดแล้ว
สุดแล้วดูแต่นี่ก็รู้ นี่ อย่าให้มันเอียงซ้ายเอียงขวานะเดี๋ยวคลัตช์แตก บอก FC นะไม่ได้บอกเอง <laughs> คลัตช์แตกหลายคันนะเพราะว่าฟลายวินเบี้ยวนี่แหละ บอก FC เนี่ย เดี๋ยวนะ อย่าให้มันเอียงซ้ายอย่าให้มันเอียงขวาเอาตรงๆอ่ะ นี่เดี๋ยวยึดไปแล้วก็ตรงอ่ะพอดี ฟังเสียงไม่มีเลยนะ ไม่มีเสียงคุกคิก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 เลยตรงเป๊ะ โอ้ได้โค้กแล้วช่างไฟได้โค้กน้ำปัง แค่นี้ก็อยู่ท้อง นี่อุปกรณ์มีอะไรมั่ง โอ้มีเทปพันสาย น่าจะทำตรงเนี้ยต่อมาเนี้ย
โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
เอาไว้ใส่เครื่องมือไง
นี่ก็ไม่เต็มหรอก
เหรอ เอา นี่ฮะก็ประมาณนี้แหละฮะเมื่อกี้ก็ใส่ไฟวินให้ดูแล้ว เดี๋ยวเรามาข้างนอกนิดหน่อยครับ ขอ FC กดติดตามช่องนี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ